โห ยี่สิบหก ไลค์มาจากไหนเนี่ย ขอบคุณมากนะคะ <laughs> ทำไมได้เยอะจังวันนี้ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับกำลังใจนะคะ ใครแอบมาไลค์แล้วไม่ ไม่ได้ทักทายหรือเปล่านะคะ อ่ะ เอาละ เริ่มแล้วนะคะ เอาละค่ะนะคะ สำหรับกระเป๋านะคะ เราเห็นด้านนี้นะคะ เป็นลายดอกไม้สวยๆไปแล้วนะคะ ส่วนอีกด้านก็จะเป็นนี่ลายเรียบๆธรรมดานะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูไอเดียนี้กันนะคะ เพื่อนๆ ลองมาดูไอเดียนี้กันนะคะ ยืมนี่ก่อนของทุเรียนมาก่อนนะคะ อันนี้นะคะ พี่แหม่มก็เป็นเจ้าของกระเป๋านี่แหละค่ะ เขาส่งมาให้พี่แหม่มนะคะ ก็คือไหมยี่สิบสีนะคะ เพราะฉะนั้นพี่แหม่มจะต้องใช้ ใช้เกือบหมด อันนี้เป็นเครื่องประดับนะคะ พี่แหม่มทำเป็นสร้อยคอ เมื่อกี้แอบ เมื่อเช้าแอบเอามาใส่แล้วก็ถ่ายรูปไปแล้ว เดี๋ยวจะไปลงชุมชนนะคะ ไปลงชุมชนแล้วก็ถักเป็นรูปดอกไม้นะคะ จริงๆอ่ะตั้งใจว่าจะเป็นสร้อยคอนะคะ ให้เป็นสร้อยคอ นี่ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ใช้เป็นสร้อยคอนะ เราก็เอามาผูก ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ เห็นไหม สวยเก๋ขึ้นมาอีกแบบหนึ่ง นี่นะคะ เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเจ้าของเขาส่งคอมเมนต์มาบอกว่ากระเป๋าเสร็จแล้วอย่าลืมนะ ทำเครื่องประดับให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ วิทำไมกล้องเบอร์เบอร์ นี่ เฮ้ย สามสิบสี่ไลค์มา เอ้ย ไม่ใช่มาจากไหน <laughs> ตกใจ ขออภัยนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ใน ในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับกำลังใจนะคะ ที่ส่งมาให้พี่แหม่ม <laughs> นี่นะคะ เป็นจริงๆเป็นสร้อยคอนะคะ อันนี้นะคะ เป็นสร้อยคอ นี่เห็นไหมคะ ได้หนึ่งไอเดียนะคะ นะคะ ขอบคุณมากนะคะ นี่ จริงๆนะคะ เครื่องประดับโครเชต์เนี่ย ที่เราเอามาใช้เนี่ย เราสามารถเอาตกแต่งกระเป๋าถัก เรามีกระเป๋าถักใบเดียวนะคะ สีพื้นๆไม่ต้องหรูหราอลังการนะคะ นี่ อย่างอันนี้นะคะ อย่างอันนี้ อันนี้เป็นสร้อยคอนะคะ ที่แหม่มใส่อยู่เมื่อเช้า อันนี้ใส่เส้นนี้อยู่นะคะ นี่ เปลี่ยนใหม่ เอามาทำเป็นตกแต่งกระเป๋านะคะ แต่ไปอยู่กับทุเรียนก่อนเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็เอามาตกแต่งกระเป๋าได้นะคะ นอกจากเป็นข้อมือ สร้อยคอแล้ว นี่ เอามาตกแต่งกระเป๋านะคะ คล้องเข้าไปเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวค่อยไปแกะตอนเอาออก คล้องเข้าไปตรงนี้แหละค่ะ พันๆยุ่งๆเหยิงๆเข้าไปนะคะ เดี๋ยว นี่ นี่นะคะ คล้องเข้าไปแล้วก็อันนี้ง่ายเลยค่ะ พันไว้เดี๋ยวเขาก็ไม่หลุดแล้วค่ะ เพราะเขามี มีลูกๆอันนี้นะคะอยู่ เห็นไหมคะ เป็นช่อแล้ว เป็นเถาแล้ว ไปได้หมด เห็นไหมสีอะไรก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่เวลาพี่แหม่มทำเนี่ย ลูกค้าเขาก็ให้พี่แหม่มดีไซน์เองนี่แหละคือสิ่งที่ชอบนะคะ คือสิ่งที่ชอบเลยนะ เขาบอกแล้วแต่พี่แหม่มเลย เขา เขาเชื่อว่าพี่แหม่มคือไอเดียพี่แหม่มแบบความคิดหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพี่แหม่มจะทำไปดัดแปลงไป ถ้าเพื่อนๆดูคลิปสั้นนะคะ ทำไปดัดแปลงไป เห็นไหม เป็นช่อแล้ว ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ ง่าย นี่ก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ เจอลูกค้า ลูกค้าก็รอมาเป็นปีๆนะคะ รอมาเป็นปีๆ นี่ก็เป็นอย่างนี้ เป็นไอเดียนะคะ เอามาทำสร้อย ทำตกแต่งนะคะ งานฝีมือนะคะ ยังไงก็ดูมีคุณค่านะคะ แต่ใช้เวลาทำนานหน่อยเนี่ย ตอนนี้ก็มีงานอีกชิ้นหนึ่งนะคะ มารออยู่อีกแล้วนะคะ <laughs> คงจะได้ทำคลิปมานะคะ เอาไอเดียอะไรมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ นี่นะคะ หากสงสัยชิ้นไหนนะคะ สงสัยเรื่องการทำอะไรยังไงก็ทักทายนะคะ ผ่านคอมเมนต์มานะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจนะคะที่รับชม แล้วก็ส่งไลค์นะคะ มาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เนี่ยเดี๋ยวไว้นะคะในไลฟ์หน้านะคะ มีอะไรดีๆนะคะ พี่แหม่มก็จะนำมาฝากนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็มี prop เป็นผลไม้นะคะสำหรับสวนผลไม้นะคะ เอามาตกแต่งกินหมดไปแล้วตะกร้าหนึ่งนะคะ <laughs> อ่ะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันในไลฟ์หน้านะคะสำหรับงานฝีมือนะคะ แบรนด์